ระบบการผลิตแบบลีน คือการใช้หลักการชุดหนึ่งในการระบุและกำจัดความสูญเปล่า เพื่อส่งมอบสินค้าที่ลูกค้าต้องการและทันเวลา หรือกล่าวอีกนัยหนึ่ง ลีน คือปรัชญาในการผลิต ซึ่งถือว่าความสูญเปล่านั้นเป็นตัวทำให้เวลาที่ใช้ในการผลิตยาวนานขึ้น และควรมีการนำเทคนิคต่างๆมาใช้ในการกำจัดความสูญเปล่าออกไป โดยมุ่งเน้นกำจัดความสูญเปล่าทั้ง 7 ประการที่เกิดขึ้นในขบวนการทำงานได้แก่ 1. ความสูญเสียจากการผลิตมากเกินไป 2. ความสูญเสียจากการขนส่ง 3. ความสูญเสียจากการรอคอย 4. การสูญเสียจากสินค้าคงคลัง 5. ความสูญเสียจากผลิตภัณฑ์บกพร่อง 6. ความสูญเสียจากการเคลื่อนไหว 7. ความสูญเสียจากขบวนการมากเกินไป